บรรยากาศงานศพคุณนิรุตประเสริฐสารนะฮะ
เอาใจเย็นๆนะ ขยับขยายกันนิดนึงโอ้ ดูหน้าดูตาแล้วมีแต่บ้านเราเนาะคงไม่เป็นไรนะ อย่าให้เกิดขึ้นก็แล้วกันเนาะ <laughs> ตามหายากหลายบ้านหลายเมืองหลายตำบลเนี่ยนะ อ่ากระชั้นชิดดูหน้าดูตาแล้วไม่ใช่คนบ้านเราก็ห่าง เว้นระยะห่างนิดนึงครับ